สวัสดีค่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ วันนี้เรามีประเด็นที่ต้องบอกว่าร้อนระอุจริง ๆ ค่ะ เป็นสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่ตอนนี้มันไม่ได้อยู่แค่ที่ชายแดนแล้ว แต่ว่าลามไปถึงเวทีใหญ่ระดับโลกอย่างสหประชาชาติที่นิวยอร์กเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่เลยครับ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมกันวันนี้เนี่ย มันเหมือนกับหนังคนละม้วนเลยครับ ระหว่างสิ่งที่กัมพูชาพูดบนเวทีโลก กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่
ค่ะ ซึ่งภารกิจของเราวันนี้ก็คือการปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่คำแถลงที่แบบเชือดเฉือนกันในห้องประชุม UN ไปจนถึงสาเหตุจริง ๆ ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง และที่น่าจับตาที่สุดเลยคือ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นข้างในประเทศกัมพูชาเอง เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่จุดเดือดเลยดีกว่า ที่ว่าปะทะกันทางการทูตที่ UN เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ
คือเรื่องมันเปิดฉากที่นิวยอร์กเลยครับ ช่วงกลางเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาไปให้ข้อมูลในที่ประชุมสหประชาชาติก่อน ซึ่งเป็นข้อมูลที่เอ่อทางทีมทูตไทยเราบอกเลยว่ามันบิดเบือนแล้วก็ใส่ร้ายเราประชุมคณะกรรมาธิการเสริมสร้างสันติภาพ ฝ่ายไทยก็เลยใช้สิทธิชี้แจงทันที ซึ่งคนที่ลุกขึ้นพูดก็คือคุณรัชดาสุเทพากุล ท่านเป็นเอกราชทูตที่ปรึกษาของไทย แล้วเนื้อหาที่พูดนี่คือ โอ้โห คนละเรื่องกับที่กัมพูชาบอกเลยครับ
แล้วประเด็นหลักๆ ที่เราชี้แจงไปมีอะไรบ้างคะที่บอกว่ามันคนละเรื่องเลยเนี่ย
คุณรัชดาฉายภาพให้ที่ประชุมเห็นชัดๆเลยครับว่า ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคมเนี่ย กัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากใช้กำลังอาวุธโจมตีไทยก่อน และที่สำคัญคือเป็นการโจมตีแบบไม่เลือกเป้าหมาย
ไม่เลือกเป้าหมาย
ครับ คือใส่ทั้งที่มั่นทางทหาร แล้วก็ชุมชนพลเรือน ซึ่งมันเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจนมาก
โห ฟังแค่นี้ก็รู้สึกว่ามันรุนแรงมากแล้วนะคะ แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในพื้นที่มันหนักขนาดไหนอะคะ
หนักมากครับ ตัวเลขในรายงานนี้น่าตกใจจริง ๆ มีพลเรือนเสียชีวิตจำนวนมาก แล้วตัวเลขผู้ที่ต้องทิ้งบ้านเรือนอพยพหนีตายเนี่ยสูงถึงกว่า สี่แสน
สี่แสนคนนี่มันไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งตามชายแดนแล้วนะคะ นี่มันคือวิกฤตด้านมนุษยธรรมเต็มรูปแบบเลย
ใช่ครับ แล้วพวกโครงสร้างพื้นฐานก็เสียหายยับเยิน โรงพยาบาลกับศูนย์สาธารณสุขกว่า สองร้อย แห่งต้องปิดให้บริการชั่วคราว ลองนึกภาพตามนะครับว่า ในสถานการณ์แบบนี้ คนเจ็บป่วยจะไปรักษาที่ไหน
โอ้โห
แล้วที่น่าเศร้าคือ โรงเรียนอีกเกือบ สี่ร้อย แห่งก็ต้องปิด เด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียน คือมันเป็นการสร้างวิกฤตซ้อนวิกฤตให้กับคนในพื้นที่อย่างแท้จริงครับ
พอฟังแบบนี้แล้วมันเกิดคำถามขึ้นมาทันทีเลยค่ะว่า การโจมตีที่รุนแรงแล้วก็ดูเหมือนจะไม่สนอะไรทั้งนั้นแบบนี้ มันต้องมีที่มาที่ไปสิคะ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นมาลอยๆ ในรายงานมีข้อมูลที่ชี้ให้เห็นถึงชนวนของความขัดแย้งครั้งนี้ไหมคะ
มีครับ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจมาก เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเขตแดนอย่างเดียว แต่มันมีปัจจัยอื่นที่ซับซ้อนกว่านั้นเข้ามาเกี่ยวข้อง จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย มันมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอย่างน้อยสองเรื่องที่เกิดขึ้นไล่เรียกกันก่อนที่การปะทะจะระเบิดขึ้นมา
โอเค เรื่องแรกคืออะไรคะ
เรื่องแรกคือเรื่องทุ่นระเบิดครับ ก่อนเกิดเหตุไม่นานเลยรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยในตอนนั้น ได้เอาหลักฐานเด็ดไปโชว์กลางที่ประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวา
ค่ะ
ซึ่งเป็นเวทีที่เขาคุยกันเรื่องการห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลโดยเฉพาะเลยครับ
หลักฐานเด็ดที่ว่านี่คืออะไรคะ มันมัดตัวได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นคลิปวิดีโอเลยครับ ชัดเจนมาก แล้วที่สำคัญคือมันผ่านการยืนยันจากคณะผู้สังเกตการณ์ของอาเซียนด้วย ในคลิปจะเห็นเลยว่าทหารกัมพูชาแอบลักลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดล็อตใหม่ในฝั่งดินแดนไทย
อ๋อ
ซึ่งนี่มันไม่ใช่แค่การละเมิดข้อตกลง แต่มันคือการยั่วยุทางทหารซึ่งซึ่งหน้าเลยครับ
โห นี่คือการจับได้คาหนังคาเขาบนเวทีโลกเลยนะ แล้วเรื่องที่สองล่ะคะ เห็นว่ามีอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องที่สองนี่อาจจะเจ็บยิ่งกว่าเรื่องในสนามรบอีกครับ เป็นเรื่องเงินเงินทองทอง
อืม
ในช่วงเวลาใกล้ๆกันนั่นเอง ทางการไทยเราเปิดปฏิบัติการใหญ่ในการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ แล้วก็ไปยึดทรัพย์สินล็อตใหญ่มหาศาล มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ จากกลุ่มคนสัญชาติกัมพูชา
การปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันจะไปเกี่ยวกับการรบที่ชายแดนได้ยังไง หรือว่าหรือว่ากลุ่มคนที่โดนยึดทรัพย์นี่ไม่ใช่คนธรรมดา
นี่แหละครับคือปมสำคัญเลย กลุ่มคนที่โดนยึดทรัพย์ไปเนี่ยไม่ใช่แค่เครือข่ายหลอกลวงธรรมดา แต่เป็นกลุ่มทุนสีเทาที่มีความเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับคนระดับที่ต้องบอกว่าโคตรบิ๊กในรัฐบาลกัมพูชาเลย
อ๋อ เข้าใจแล้ว พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ มันคือการตีงูให้หลังหักเลยนะเนี่ย สรุปก็คือมันเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบเลย มีทั้งการยั่วยุทางทหารซึ่งซึ่งหน้าด้วยการวางทุ่นระเบิด แล้วก็ตามมาด้วยการที่เราไปทลายท่อน้ำเลี้ยงทางการเงิน ของกลุ่มผู้มีอิทธิพลที่หนุนหลังรัฐบาลเขาอยู่
ใช่ครับ
มันเลยเหมือนเป็นการตบหน้าสองฉาดใหญ่ ๆ จนทนไม่ไหว
ถูกต้องครับ มันคือการซ้อนทับกันของความขัดแย้งในมิติความมั่นคง และก็มิติทางเศรษฐกิจ ที่ไปกระทบโครงสร้างอำนาจของเขาโดยตรงเลย มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ฟางเส้นสุดท้ายจะขาดลง แล้วระเบิดออกมาเป็นการใช้กำลังอย่างที่เราเห็นดีเลย ในรายงานระบุว่า คุณศรีหัสศักดิ์พวงเกตแก้ว ที่ตอนนั้นท่านเป็นรักษาการรัฐมนตรีต่างประเทศ ได้คุยกับทูตจีนประจำประเทศไทยเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม
ค่ะ
ซึ่งเป็นช่วงที่สถานการณ์กำลังตึงเครียดสุดๆเลย
แล้วท่าทีของจีนเป็นยังไงคะ เขาเข้าข้างกัมพูชาเต็มที่เหมือนทุกครั้งหรือเปล่า
นี่แหละครับ คือจุดที่น่าประหลาดใจ มันมีสัญญาณออกมาสองอย่างที่ผิดไปจากเดิม
อืม
อย่างแรกคือเรื่องอาวุธครับ คือมันมีข่าวลือว่าอาวุธที่กัมพูชาใช้โจมตีเราเนี่ย เป็นอาวุธรุ่นใหม่ที่เพิ่งได้มาจากจีน แต่ทูตจีนยืนยันกับคุณศรีหศักดิ์ชัดเจนเลยว่า อาวุธที่เคยให้กัมพูชาไปเป็นของรุ่นเก่าทั้งนั้น และไม่มีการส่งมอบอาวุธใหม่ให้เลยแม้แต่ชิ้นเดียว
ก็คือเป็นการตัดบทเลยว่า เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับฉันนะ เป็นการลอยตัวเหนือความขัดแย้ง แล้วสัญญาณที่สองล่ะคะ
สัญญาณที่สองนี้สำคัญกว่าอีกครับ แหล่งข่าวในรายงานระบุตรงกันว่า ทางการจีนได้รับรู้ข้อเท็จจริงจากฝั่งไทยแล้วว่า ใครเป็นคนเริ่มก่อน
เดี๋ยวนะคะ นี่มันเรื่องใหญ่มากเลยนะ ปกติจีนจะหนุนหลังกัมพูชาเต็มที่ชนิดที่ไม่สนอะไรเลย แต่ครั้งนี้กลับเหมือนพูดเป็นนัยยะว่า เรื่องนี้เราเห็นข้อมูลฝั่งไทยนะ นี่มันไม่ใช่แค่การทูตธรรมดา แต่มันคือรอยร้าวที่เห็นได้ชัดเลยหรือเปล่าคะ
มันคือการส่งสัญญาณทางการทูตที่ทรงพลังมากครับ ถึงแม้จีนจะไม่พูดออกมาตรงๆว่ากัมพูชาผิด แต่การที่เขาไม่ลุกขึ้นมาปกป้องเหมือนที่เคยทำ แถมยังรับฟังข้อมูลจากฝั่งไทยมันตีความได้เลยว่า จีนเองก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำที่เกินเลยของกัมพูชาในครั้งนี้
เหมือนพี่ใหญ่ปรามน้อง
ใช่ครับ เหมือนพี่ใหญ่ที่ปรามน้องว่า รอบนี้เล่นแรงไปนะ
โห ถ้าเป็นจริงนี่คือการตบหน้ากัมพูชาไกลๆเลยนะ เพราะเท่ากับว่าจีนกำลังส่งซิกว่า รอบนี้พวกคุณเริ่มก่อนนะ แบบนี้มันจะกระทบความสัมพันธ์ของสองประเทศนั้นโดยตรงเลยไหมคะ
กระทบแน่นอนครับ มันทำให้กัมพูชาถูกโดดเดี่ยวทางการทูตมากขึ้น แล้วก็ทำให้ท่าทีของไทยในเวทีเจรจาต่อๆไปมีน้ำหนักมากขึ้นด้วย แล้วเมื่อเรื่องไปถึงคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น เอส ซี เสียงของจีนก็จะมีความหมายอย่างยิ่งเลย
แล้วเรื่องมีแนวโน้มจะไปถึง ยู เอ็น เอส ซี ไหมคะ เพราะความรุนแรงระดับนี้มันก็น่าจะเข้าข่ายเป็นภัยต่อสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศแล้วนะ
คุณศรีหศักดิ์ให้ข้อมูลไว้ว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นครับ เพราะจนถึงตอนนี้ยังไม่มีประเทศสมาชิกถาวรของ ยู เอ็น เอส ซี ชาติไหนเลยที่เสนอให้มีการเปิดประชุมฉุกเฉินในเรื่องนี้ เหมือนกับว่าทุกฝ่ายยังอยากให้ลองใช้กลไกในระดับภูมิภาคแก้ปัญหากันเองก่อน
หมายถึงอาเซียนเหรอคะ
ใช่ครับ ตอนนี้ความหวังเลยไปอยู่ที่การประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนนัดพิเศษ ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ ซึ่งจะเป็นเวทีแรกที่ทั้งไทยและกัมพูชาจะได้มาเผชิญหน้ากัน และให้ประเทศสมาชิกอื่นๆ ช่วยกันหาทางออก นี่คือแนวทางที่ไทยต้องการ คือใช้เวทีอาเซียนเป็นหลักก่อน
จะไม่ค่อยมีบทบาทในการแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างสมาชิกได้สักเท่าไหร่
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมากครับ หลายฝ่ายก็จับตามองอยู่ว่า ครั้งนี้อาเซียนจะแสดงประสิทธิภาพออกมาได้แค่ไหน หรือจะเป็นแค่เวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แล้วก็แยกย้ายกันไปเหมือนเดิม ซึ่งผลลัพธ์ของการประชุมครั้งนี้ จะเป็นตัวชี้วัดอนาคตของอาเซียนได้เลย
โอเคค่ะ พักเรื่องเวทีระหว่างประเทศไว้ก่อน มีอีกประเด็นในรายงานที่ดิฉันว่ามันน่าสนใจมากๆเลย คือผลกระทบของเรื่องทั้งหมดนี้ที่มันสะท้อนกลับเข้าไปข้างในประเทศกัมพูชาเอง มันเกิดอะไรขึ้นคะ
นี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในระยะยาวเลยก็ได้ครับ คือรายงานหลายชิ้นชี้ตรงกันว่า ความขัดแย้งครั้งนี้มันได้จุดกระแสบางอย่างขึ้นมาในสังคมกัมพูชา โดยเฉพาะในโลกโซเชียลของคนรุ่นใหม่ กับกลุ่มแรงงานในเมืองใหญ่ ๆ อย่างพนมเปญ
กระแสที่ว่านี่คืออะไรคะเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักในกัมพูชานะคะ ที่ประชาชนจะกล้าตั้งคำถามกับรัฐบาล
ใช่ครับ แต่ครั้งนี้มันต่างออกไป มันเริ่มมีการตั้งคำถามที่ตรงไปตรงมาและท้าทายอย่างยิ่ง ต่อการบริหารประเทศของตระกูลฮุน ที่ผูกขาดอำนาจมาหลายสิบปี คำถามหลักๆ ที่เกิดขึ้นคือ การที่ตระกูลเดียวครองอำนาจมานานขนาดนี้ มันสร้างความมั่นคงและความกินดีอยู่ดีให้พวกเราจริง ๆ หรอ
หมายความว่าสงครามชายแดนครั้งนี้ กลายเป็นเหมือนกระจกที่ทำให้คนของเขาเอง หันกลับมามองปัญหาในบ้านตัวเอง
ถูกต้องเลยครับ มันกลายเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีเลย คนเริ่มเชื่อมโยงกันแล้วว่า หรือว่าการผูกขาดอำนาจยาวนานแบบนี้ มันไม่ได้นำไปสู่การพัฒนาประเทศ แต่กลับเป็นการเปิดช่องให้พวกกลุ่มอิทธิพลสีเทา พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือธุรกิจผิดกฎหมายต่างๆ เข้ามาเติบโตภายใต้ร่มเงาของอำนาจรัฐ
อ๋อ
แล้วพอรัฐบาลไทยไปทลายกลุ่มพวกนี้เข้า ก็เลยเอาประเทศชาติไปเสี่ยงทำสงครามเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของคนไม่กี่กลุ่ม
โอ้โห ถ้าคนส่วนใหญ่เริ่มคิดแบบนี้ได้นี่ มันน่ากลัวสำหรับผู้มีอำนาจเลยนะ เพราะมันเปลี่ยนจากเรื่องความขัดแย้งกับไทย กลายเป็นเรื่องความชอบธรรมของรัฐบาลตัวเองไปแล้ว
ใช่ครับ มันกำลังเปลี่ยนจากปัญหาภาพลักษณ์บนเวทีโลกกลายเป็นวิกฤตศรัทธาภายในประเทศ คนรุ่นใหม่ที่เข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ง่ายขึ้น เริ่มทบทวนโครงสร้างอำนาจเดิมของประเทศ ว่าเส้นทางที่เดินอยู่นี้มันถูกต้องจริงหรือเปล่า หรือกำลังพาประเทศไปติดกับดักของปัญหาคอร์รัปชันและกลุ่มผลประโยชน์ นี่คือแรงสั่นสะเทือนจากภายในที่อาจจะน่ากลัวกว่าแรงกดดันจากภายนอกด้วยซ้ำครับ
งั้นสรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันในวันนี้ มันคือวิกฤตการณ์ที่ซ้อนกันอยู่หลายชั้นมากๆเลยนะคะ เริ่มจากการปะทะทางทหารที่สร้างความเสียหายรุนแรงต่อพลเรือน การสู้กันทางการทูตบนเวที UN การเปลี่ยนท่าทีของมหาอำนาจอย่างจีนที่น่าจับตา และที่สำคัญที่สุด คือคลื่นใต้น้ำทางการเมืองที่กำลังก่อตัวขึ้นในกัมพูชาเอง
ถูกต้องครับ เป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนและมีหลายมิติที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด จุดยืนของไทยตอนนี้ชัดเจนว่าเราพร้อมเจรจาเพื่อสันติภาพ แต่มีเงื่อนไขว่ากัมพูชาต้องหยุดการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์ทั้งหมดก่อน และต้องแสดงความจริงใจให้เห็นเป็นรูปธรรม ซึ่งการประชุมอาเซียนที่จะถึงนี้ จะเป็นบทพิสูจน์สำคัญเลยครับว่า การทูตในภูมิภาคจะทำงานได้จริงหรือไม่
และสำหรับข้อคิดทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อนะคะ เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันเน้นไปที่การต่อสู้ระหว่างรัฐกับรัฐ หรือแรงกดดันจากองค์กรระหว่างประเทศ แต่เรื่องนี้มันทำให้เกิดคำถามที่ใหญ่กว่านั้นขึ้นมาว่า ในยุคที่โซเชียลมีเดียมีพลังมหาศาล และเศรษฐกิจมันเชื่อมโยงกันไปหมดแบบนี้ เวลาเกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศขึ้นมา พลังของประชาชนคนธรรมดาธรรมดาที่อยู่ข้างในประเทศนั้นๆ จะสามารถสร้างแรงกดดันต่อรัฐบาลของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน และพลังที่ว่านี้ มันอาจจะมีอิทธิพลมากกว่ามติของสหประชาชาติ หรือคำแถลงการณ์ของอาเซียนเสียอีกหรือไม่ เป็นคำถามที่น่าคิด และอาจจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของโลกในอนาคตก็ได้ค่ะ